Hello, good morning, student in ประถม 5. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ English with Kru Nur สำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ Cleaning Time. Cleaning Time. Cleaning ก็คือการทำความสะอาด Time ก็คือเวลา ดังนั้น Cleaning Time ก็คือเวลาของการทำความสะอาด เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันนะคะว่าเราจะทำความสะอาดได้อย่างไรกันบ้าง นักเรียนดูคำศัพท์แล้วนักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ คำที่ 1 Make the bed. Make the bed. Make the bed แปลว่าจัดที่นอน คำที่สอง Tidy up the room. Tidy up the room. Tidy up the room ก็คือการจัดห้องให้เป็นระเบียบ คำที่สาม Clean the toilet. Clean the toilet. Clean the toilet. Clean ก็คือทำความสะอาด Toilet ก็คือห้องส้วมใช่ไหมคะ Clean the toilet ก็คือการทำความสะอาดห้องส้วม คำต่อไป Sweep the floor. Sweep the floor. Sweep the floor. Sweep ก็คือการกวาด floor ก็คือพื้น Sweep the floor ก็คือการกวาดพื้น ค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยคสนทนาการถามตอบถึงวิธีการจะมีบ้านที่มีความสุขกันนะคะนักเรียนดูที่คำถามนะคะ ที่สีดำก็ถามว่า What should you do to have a happy home? What should you do to have a happy home? ถามว่าเธอควรทำอย่างไร เพื่อจะให้เรามีบ้านที่มีความสุข Happy home ก็คือบ้านที่มีความสุข วิธีการตอบเราก็ตอบว่า I should ฉันควร แล้วนักเรียนก็บอกวิธีการที่นักเรียนจะทำให้บ้านนักเรียนมีความสุขได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคนนี้นะคะเขาถามว่า What should you do to have a happy home? What should you do to have a happy home? คุณจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้บ้านมีความสุขคนนี้เขาบอกว่า I should make the bed. I should make the bed. I แปลว่าฉัน should แปลว่าควร make the bed ก็คือจัดเตียงนอนใช่ไหมคะI should make the bed ก็คือฉันควรจะจัดที่นอน คนที่สองนะคะคำถามเดิม What should you do to have a happy home? What should you do to have a happy home? คุณจะมีวิธีการอย่างไรเพื่อจะให้มีบ้านที่มีความสุขผู้ชายคนนี้บอกว่า I should tidy up the room. I should tidy up the room. ฉันควรจะจัดห้องให้เป็นระเบียบ คนที่สามนะคะคำถามเดิมคือ What should you do to have a happy home? What should you do to have a happy home? คุณมีวิธีการอย่างไรที่จะมีบ้านที่มีความสุขคนนี้เขาบอกว่า I should clean the toilet. I should clean the toilet. ฉันควรจะล้างห้องน้ำ คนสุดท้ายนะคะคำถามเดิมคือ What should you do to have a happy home? What should you do to have a happy home? เธอมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้บ้านมีความสุข คนนี้เขาบอกว่า I should sweep the floor. I should sweep the floor. ฉันควรจะกวาดพื้น ค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเอาใบงานขึ้นมานะคะ เปิดหน้า 11 เรื่อง Cleaning Time ในหน้านี้นะคะคำสั่งคือให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วเขียนประโยคคำตอบตามความหมายของรูปภาพนักเรียนดูรูปภาพนะคะ แล้วนักเรียนตอบว่าสิ่งที่นักเรียนควรทำคืออะไรตามคำศัพท์ที่ครูให้ไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.